สวัสดีครับ ผมพัฒนานามาตานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเติร์ดครับ เป็น ผู้บริหาร Gen 2ของบริษัท FORTH Corporation ครับ งานแรกที่ผมทำเลยครับ ผมมาช่วย แผนก R&D ก็คือ Research and Development ซึ่งคุณพ่อก็มองว่าเป็นแผนกที่เป็นหัวใจ ของบริษัท ก็เลย
ค่ะ
ให้มาเริ่มตรงนี้ก่อนครับพี่น้องทุกคนแล้วก็จริงๆรวมถึงญาติๆด้วย ทุกคนก็ช่วยกันดูแลธุรกิจครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะแบ่งกันไปค่อนข้างชัดเจน อย่างพี่สาวก็จะเป็น CEO ของ FORTH Vending คือบริษัทที่ดูเรื่องเต่าบินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนบุญเติมหรือโรงงานเองก็จะมีญาติที่ช่วยดูอยู่ครับผมจะดู FORTH Corporation ครับ ซึ่งก็คือบริษัทแม่ของในเครือทั้งหมด
อืม
หลักๆ หน้าที่ผมก็จะดูเรื่องงานประมูลของภาครัฐซะส่วนใหญ่ครับ ตัวบริษัท FORTH เองเนี่ยก็ evolve ตัวเองมาแล้วทั้งตลาดเอง และสภาพเศรษฐกิจเองก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นพอ landscape ทุกอย่างมันเปลี่ยนเนี่ย strategy ของเราก็เปลี่ยนคือเรื่องการแข่งขันเนี่ยมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเรา มองว่าเราอยากทำอะไรที่มีความเชี่ยวชาญและ specialize เพื่อที่ให้การแข่งขันของเราเนี่ยมันน้อยลดน้อยลง ถ้ามองใน2-3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีการแข่งขันราคาแบบดุเดือดจนเราทำงานที่แทบไม่เหลือกำไรเนี่ยไม่มี
อืม
ซึ่งผมว่ามันมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างก็คือมันทำให้ cash flow บริษัทดีขึ้น ทำให้ความเสี่ยงบริษัทลดลง แล้วก็เหมือนกับ exposure ของบริษัทลดลง มันก็ดีต่อ ภาพลักษณ์บริษัท แล้วก็มุมมองผู้ถือหุ้นด้วยครับ ในยุคสมัยนี้ที่ธุรกิจมัน competitive กันมาก มันไม่ sustainable ที่จะทำอย่างนั้น ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องเงินทุนด้วยเรื่องอะไรด้วยที่มันทำให้มันยากขึ้น เราก็เลยเลือกที่จะทำอะไรที่มัน margin เยอะกว่า ตั้งแต่อาจจะเห็นตั้งแต่ 20%ขึ้นไป 30%ถ้าเกิน 30%เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ margin สูงมากๆแล้ว ต่อไปเนี่ยเราก็มองตัวเองว่าเราจะเป็นบริษัทวิศวกรรมเราซึ่งเราก็พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์หรือเรื่อง implementation ให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็เรามีการสร้างทีมสร้างคนของเราค่อนข้างเยอะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เราทำ new high ได้ อย่างที่ผมบอกไปว่าสมมติว่าทางงานภาครัฐเนี่ย pipeline ของเราก็คือ 4,000 มาจากงานภาครัฐ ที่เหลือก็เป็นทั้งตัวบุญเติมเอง Forth Vending ทั้ง EMS แล้วก็ Genius แล้วก็ Electronic Source รวมๆกันตัว portion เองเนี่ยผมถ้าให้ผม segment ว่าจะยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่แต่ประมาณการว่ารวมๆกันเนี่ยก็อีกเกิน 6-7 พันแน่นอน แล้วก็มีไอเดียว่าเอ๊ะทำไมในช่วงที่วิกฤตเนี่ยทำไมเราไม่ลองช่วยเขาแบบว่าปล่อยสินเชื่อที่ราคาค่อนข้างถูก จะได้ไม่ต้องมีการไปกู้นอกระบบหรืออะไรอย่างนี้ด้วย แล้วเราก็ทำให้มาเป็นธุรกิจนี้ได้ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเรามี ตัว portion ของเราที่เป็น growth แน่นอนก็เต่าบิน เต่าบินนี้ผมไม่ได้พูดถึงแค่เต่าบินในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เราไป 4-5 ประเทศแล้ว เต่าบิน เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็น sector ที่เรา growth แน่นอน ส่วนตัว FORTH เองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มองว่าผลประกอบการเราไม่ได้เป็น growth มาก ก็เป็นปีต่อปี ขึ้นอยู่กับช่วงเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับรัฐบาล ธุรกิจที่เราทำเนี่ยคือ เราเน้น return ในการลงทุนที่ดี เน้นลงไปแล้วมีกำไร คือเราไม่ได้เน้นว่าเราต้องหว่าน ตัว charger charge point ของเราไปทุกที่ เพราะว่า เราก็ไม่ได้อยากลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงและไม่ return ทางหุ้นของเราเนี่ยตอนนี้ก็เป็นหุ้นไฮบริด มีทั้งตัวที่เป็น sector ที่เป็น growth อย่างเช่นเต่าบินหรือบุญเติม หรือว่าตัวธุรกิจกิ้งก่า ที่จะเป็นหุ้น growth ส่วนตัว FORTH เองเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่ จ่ายปันผลจ่าย dividend ที่สูงนะครับ